เจ้าค่ะ
กราบนมัสการ พระมหาเถระ พระเถระ ทุกรูป ตลอดจนเพื่อนสาธมิกทุกท่าน ทั้งพระภิกษุสามเณร ที่มาร่วมงาน ถวายเพลิงหลวงปู่ใหม่ในครั้งนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ในวันนี้ ก็เป็นครั้งแรก ที่ได้มา ที่วัดแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งในความจริงนั้น ถ้าลำพังเฉพาะอาตมาเอง ก็ไม่เคยพบท่านหรอก แต่อาศัย ธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยนะ ก็มีแบบเดียวกันอันเดียวกัน นี่ครูบาอาจารย์นั่นก็เป็น หมู่คณะอยู่ทางสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สืบต่อกันมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น มาถึงองค์ท่าน อาตมาก็ไม่ได้ มีความรู้ ประวัติองค์ท่านเท่าไหร่เพราะไม่ได้เคย ได้พบท่านจริงๆครูบาอาจารย์ที่นี่ หมู่คณะที่นี่คงมีหลายท่าน ที่คุ้นเคยกันหรือเคยปฏิบัติร่วมกัน ก็ต้องขออภัยด้วยซึ่งเป็นพระผู้น้อย แต่เมื่อว่า คณะสงฆ์ได้นิมนต์ ให้มาร่วมงานครูบาอาจารย์ ซึ่งในความจริงนั้นธรรมะมีกันนั่นแหละ ท่านครูบาอาจารย์สายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว ธรรมะก็เป็นอันเดียวกันหมด คือคำสอนของท่าน ออกมาจาก สืบต่อกันมาจาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์เราก็ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ตามธุดงควัตรนั่นเป็นเครื่องขูดเกลากิเลส จนทำจิตให้สะอาดให้บริสุทธิ์ขึ้นมาในแต่ละท่าน โดยเฉพาะลูกศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหรือสืบต่อกันมาจนถึง หลวงปู่ใหม่หรือหลวงพ่อใหม่ ท่านก็ปฏิบัติตามแบบแผน ของครูบาอาจารย์ เราเชื่อเช่นนั้น ในสมัยก่อนครูบาอาจารย์ที่สำคัญมี เป็นจำนวนมากที่เป็นลูกศิษย์ของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นสืบต่อกันมา นี่พวกเราก็เป็นพวกรุ่นหลานรุ่นเหลนนะและพวกพระภิกษุเนี่ย แม้แต่มาก็เป็นสายหลวงพ่อชา เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชา หลวงพ่อชาก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น แต่ว่า เป็นมหานิกาย ทางสายทางนี้ก็ธรรมยุทธ์ แต่มหานิกายหรือธรรมยุทธ์ถ้าปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยก็เป็นอันหนึ่งเดียวกันก็เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันนั้นสมมุติเฉยๆ ก็เป็นนิกายตามสมมุติ แต่การปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเป็นแบบอย่างเดียวกัน มีธุดงควัตรเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้จิต มีความสะอาดมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น ไม่ว่าพระภิกษุสามเณร ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ในตลอดจนญาติโยม ที่เดินทางมาจากที่ทั้งสี่ อาตมาว่าในจิตใจพวกเรานะ ก็มีความมุ่งหวังสูงสุดแล้ว พระบางรูปอาจจะปรารถนาพุทธภูมิ ปรารถนาพระปัจเจกพุทธเจ้า หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องปรารถนาพระนิพพาน ไม่ว่าพระ ภิกษุสามเณรหรือญาติโยมทั้งหลายจุดมุ่งหมายแห่งการเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ย ก็เพื่อทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน นี่เราเดินทางขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาอยู่บนเนินเขาเนี่ย ในการเดินทางขึ้นมาจึงจะถึงที่วัดแห่งนี้ พระนิพพานก็เหมือนกันนะ ต้องเดินทาง ด้วยตนเอง ตามรอยคำสอนของ พระผู้มีพระเจ้า ในการบำเพ็ญบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวง ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เนี่ยพวกใกล้ กระแสที่เข้าสู่กระแสหนทางไปสู่พระนิพพาน เพราะเราทั้งหลาย ก็บำเพ็ญบุญบารมี กันมาตั้งแต่อดีตชาติจึงมีนิสัยปัจจัยมาถึงทุกวันนี้ เมื่อถึงกาลถึงเวลาพอสมควร เราก็ชอบมีนิสัยที่จะเข้าวัดทำบุญฟังธรรม เนี่ยแม้แต่ลำบากที่ไกลขนาดไหน เด็กขนาดไหน เดินทางมาด้วยความยากลำบาก แต่มีจิตใจดวงเดียวกัน คือมุ่งสู่พระนิพพาน เสียสละเวลากำลังกายกำลังใจ ทุกสิ่งทุกอย่างการสร้างบารมีไปก็เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน แต่จะช้าจะเร็ว ก็แล้วแต่นิสัยวาสนา ของแต่ละบุคคลที่บำเพ็ญมากน้อยแตกต่างกัน แต่ต้องตั้งจุดมุ่งหมายไว้เลย ว่าปฏิบัตินี้ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เพื่อหาทางที่ดับความโลภดับความโกรธดับความหลงไปในจิตใจของเรา เราเกิดมาในยุคนี้ก็เป็นผู้มีบุญ ไม่ต้องหาหนทางให้ยากลำบากเลย เพราะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ชี้ทางบอกทาง เพียงแต่ดำเนินตามคำสอนของท่านเท่านั้น ท่านสอนให้ละการกระทำบาป ให้กระทำแต่คุณงามความดี ให้ทำจิตให้บริสุทธิ์ เนี่ยทางเส้นนี้ ทางไปสู่พระนิพพาน เบื้องต้นเราต้องละเว้นการกระทำบาป การกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง เห็นโทษของการกระทำผิดทางร่างกาย เห็นโทษของการพูดผิดทางวาจา คือมีความเกรงกลัวละอายต่อบาป แต่ถ้าจิตเราถูกกิเลสตัณหา คือความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิต เราก็ไม่เห็นโทษ เราก็หลง คิดไม่ดีก็พูดไม่ดีทำไม่ดี ทางของกิเลสเราก็ไม่รู้จัก ไม่มีสติไม่มีปัญญา ที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ที่จะรู้เท่าทันกิเลสกิเลสก็ใช้เรา ก็ทำผิดศีลธรรม เราก็ไม่รู้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดเพราะความหลงครอบงำจิตใจของเรา จนกว่าเราจะ มีปัญญาเกิดขึ้นว่า ถ้าเราประพฤติผิดทางกาย เอาร่างกายเบียดเบียนชีวิตเปลี่ยนร่างกายไปลักทรัพย์เอาร่างกายไปหลอกลวงข่มเหงใจกัน เอาร่างกายไปดื่มของเมายาเสพติดทั้งหลายปวงว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี นั่นแหละ มีปัญญาเกิดจึงจะเลิกละเว้นได้ คำพูดโกหกหลอกลวงกันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราเห็นแบบนั้นปัญญาก็เกิดปัญญาก็เกิด เราก็จะเห็นประโยชน์ในการรักษาศีล เมื่อเราเห็นประโยชน์ในการรักษาศีล เราก็มารักษาศีลห้าได้เป็นปกติ เนี่ยศีลเป็นคุณสมบัติ ของมนุษย์ ที่ประเสริฐ เราเกิดมาได้ร่างกาย เกิดขึ้น ไม่ว่าชายว่าหญิง ก็ได้สภาพร่างกายนี้เกิดขึ้นมาเป็นคนเป็นมนุษย์ แต่ว่าจิตใจคนทุกวันนี้ 90% ยังไม่ได้มนุษย์สมบัติที่สมบูรณ์ เพราะเป็นคนไม่มีศีล มีศีลไม่ปกติ ดังนั้นมีคนเป็นจำนวนน้อยที่จะรักษาศีลห้าได้เป็นปกติ เราต้องเชื่อพระพุทธเจ้า ท่านชี้ทางบอกทาง ให้เราบำเพ็ญศีลบารมี เราก็รักษาศีลห้าได้เป็นปกติ มีกำลังใจเข้มแข็งบางการบางเวลา เราก็รักษาศีลแปดหรือรักษาศีลแปดเป็นปกติแล้วแต่กำลังใจของแต่ละคน สามเณรก็ศีล10พระศีล227เป็นปกติอันนี้กำลังใจก็แตกต่างกัน แล้วแต่นิสัยปัจจัยแล้วแต่วาสนาบารมีที่จะบำเพ็ญบุญบารมีต่อไป เราก็ทราบกันดีแล้วว่ากิเลส ไม่ได้เกิดที่ดวงดาวหรือท้องฟ้า ไม่ได้เกิดจากใต้แผ่นดิน ไม่ได้เกิดที่บ้านเรา หรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่ หรือเกิดในแผ่นดินไหนในโลกนี้ก็แล้วแต่ไม่ได้เกิด ตามภูเขาตามป่า แต่เกิดในจิตใจเราที่มีความหลงมีความเห็นผิด เมื่อเราเกิดขึ้นมา มีร่างกายและจิตใจประกอบกัน ใจเราก็หลงคิดว่า ความคิดที่เกิดขึ้นภายในจิต อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิต เป็นจิตใจของตน อารมณ์ความโลภก็เกิดขึ้นที่จิตความโกรธก็เกิดขึ้นที่จิต ความพอใจความไม่พอใจก็เกิดขึ้นที่จิต ความสุขความทุกข์ก็เกิดขึ้นที่จิต จิตเราก็หลงคิดว่าอารมณ์เป็นจิตจิตเป็นอารมณ์ เมื่อจิตเราหลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ว่าเป็นจิต ก็เลยก่อให้เกิดความสุขความทุกข์สลับกันไปไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อจิตเราเกิดขึ้นมา เมื่อเราเกิดขึ้นมาจิตเราก็หลงยึดมั่นถือมั่นในสภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา ตั้งแต่วันเกิดขึ้นมาเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นเป็นวัยกลางคน เป็นวัยหนุ่มสาววัยกลางคนวัยชรา เราก็คิดว่าร่างกายนี้ร่างกายของเรา เพราะจิตเราเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วัยเด็กจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี หรือหลายสิบปีขึ้นมา เราก็คิดว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนเรา เนี่ยจิตที่มีความหลง มีความเห็นผิด ก็คิดว่าอารมณ์เป็นจิตจิตเป็นอารมณ์ก็ยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิต จิตมีความหลงไม่รู้ก็ยึดมั่นถือมั่นในก้อนธาตุร่างกายว่าเป็น ตัวตนอีก เมื่อเกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน กิเลสตัณหาก็ยิ่งมีกำลังมากก่อให้เกิดกิเลสตัณหาคือความโลภไม่มีที่สุด ก่อให้เกิดความโกรธความอาฆาตพยาบาทเกิดขึ้น ก่อให้เกิดความหลงความเพลิดเพลินความพอใจ ในการที่จะมุ่งหาแสวงหาความสุขในโลกนี้ แสวงหาความสุขในลาภยศสรรเสริญแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลาย ที่คนทั้งหลายคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นความสุขที่แท้จริง จึงพยายามดิ้นรนแสวงหาไขว่คว้าหาความสุขภายนอกแต่เพียงเดียว และต่อชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยเกิดขึ้นมา ทุกคนมีอายุไขของแต่ละบุคคล ตามกรรมที่ทำไว้ แต่เราไม่มีญาณอย่างรู้ เราก็ไม่ทราบว่าอายุไขเราจะหมดเมื่อไหร่ แต่เราก็หลงลืมไม่คิดว่าเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตาย เราก็เพลิดเพลินปล่อยวันเดือนปีให้ล่วงเลยไปสนุกสนานในการทำบาปทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขมีความยินดีมีความพอใจ แต่ติดอยู่ในภพในชาติ จึงเวียนตายเวียนเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สุด ไม่มีจุดหมายปลายทางในการที่ทำให้จิต ถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ จิตที่มีความหลงมีความไม่รู้ ก็จะเพลิดเพลินนะ แต่จิตที่มีความรู้มีนิสัยปัจจัยขึ้นมา ก็จะมีความเห็นที่เปลี่ยนแปลงไป ว่าตลอดอายุขัยของเราเนี่ยที่เรายังมีสุขภาพร่างกายที่ดี เราต้องมีความตายมาถึงแน่นอน เราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์เป็นแก่นสารสาระแก่จิตใจเราบ้าง นี่แหละจะสำนึกได้จะระลึกได้ แล้วเราก็จะมา คิดพิจารณา เห็นว่า ความเกิดนี่เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์ อันนี้ความทุกข์ติดตามมาตลอด แต่คนทั้งหลายไม่คิดไม่ได้พิจารณาถึงธรรมชาติของความเป็นจริง นักปราชญ์ท่านก็กล่าวว่าเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา แต่เราไม่เห็นความเป็นธรรมดา เมื่อไม่เห็นความเป็นธรรมดาเราก็ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน เราก็ไม่สามารถที่ปล่อยวางได้ เมื่อจิตเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเรา โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ ความชรามันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ เมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์ นี่แหละความหลงความเห็นผิด เมื่อจิตยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตน จิตใจก็เป็นทุกข์ เดี๋ยวก็มีความโลภไม่มีที่สุด เดี๋ยวก็มีความโกรธมีความอาฆาตพยาบาท ยิ่งทุกวันนี้ แม้แต่เรื่องนิดเดียว พูดกันแค่ประโยคเดียวทีไม่ถูกใจ ก็ทำร้ายร่างกายทำลายชีวิตกันได้ อำนาจกิเลสซึ่งครอบงำจิต มานับภพนับชาติไม่ถ้วน โลภมากๆก็แข่งแย่งชิงดีกันทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกัน โกรธมากๆก็ทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันมีอำนาจของกิเลส เมื่อกิเลสตัณหา ยึดครองจิตใจเรา ครอบงำจิตใจเรามานับภพนับชาติไม่ถ้วน มีความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิต และทางออกของกิเลส ก็ออกมาทางจิตความนึกคิดปรุงแต่งที่ปรุงแต่งเรื่องดีบ้างเรื่องไม่ดีบ้าง มีความโลภมีความโกรธมีความพอใจมีความไม่พอใจในทางออกของกิเลสออกมาจากจิต ไม่ได้ทะลุมาจากท้องฟ้า หรือทะลุมาจากใต้แผ่นดิน เมื่อเราเห็นว่ากิเลสอยู่ที่จิตเราจะดับกิเลสได้อย่างไร หนทางดำเนินไปเพื่อความดับความทุกข์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้แล้ว ให้บำเพ็ญบุญบารมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำได้ตามโอกาสตามเวลาที่เหมาะสมตามกำลังใจของเรา ให้บำเพ็ญศีล เป็นกองทัพศีล ที่จะยกเข้าไป ยึดเมืองกายเมืองวาจาคืนเพราะกิเลสยึดเมืองใจ มีเมืองบริวารก็วาจาและกาย เขาครอบงำอยู่เขายึดไว้ทั้งสามเมือง เมืองหลวงก็เมืองใจ เมืองบริวารก็เมืองวาจาเมืองกาย มันยกกองทัพเข้าไปกองทัพธรรมก็คือศีลสมาธิปัญญา ยกกำลังศีลเข้าไปศีลบารมี เข้าไปยึดเมืองกายเมืองวาจาคืน ไม่ปล่อยให้กิเลส ยึดครอง ในกำลังของศีลบารมีถ้าเราตั้งสัจจะบารมีมั่นคง ที่จะบำเพ็ญศีลบารมีให้เป็นปกติ ไม่มีเจตนาล่วงละเมิดศีล เนี่ยแล้วก็รักษาศีลห้าที่เป็นปกติ มีความโลภยังไง เราก็ไม่ ทำร้ายร่างกายกันไม่ต่อชีพกันไม่แข่งแย่งกันไม่ช่อฉนไม่ทุจริตนี่ ศีลคุมได้ มีความโกรธยังไงก็ไม่ทำร้ายร่างกายกันไม่ต่อชีพกันเพราะมีศีลเป็นปกติควบคุมได้ นี่กำลังของศีลบารมีกองทัพธรรม ยกกองทัพศีลเข้าไปยึดครองกายวาจาให้สงบ ส่วนจิตใจเนี่ย กำลังของศีลเนี่ยไม่มีกำลังเพียงพอที่จะเข้าไปยึดครองจิตใจ ที่จะเข้าไปควบคุมจิตใจ กิเลสตัณหาคือความโลภ ความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายก็อยู่ที่จิต เราก็ไม่ต้องหาทางให้ยากลำบากเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็ตรัสว่าให้บำเพ็ญสมาธิภาวนา คือบำเพ็ญสมาธิบารมีเนี่ยยกกองทัพของสมาธิเข้าไป ก็ไปยึดครองจิต อย่าปล่อยให้กิเลสยึดครองจิต ถ้ากิเลสยึดครองจิตก็เดี๋ยวก็คิดไม่ดี พูดไม่ดีทำไม่ดีมีความคิดฟุ้งซ่าน ทำให้จิตใจเป็นทุกข์ เราก็ยกกองทัพสมาธิเข้าไปบำเพ็ญสมาธิ แต่ตรงเนี้ย ฆราวาสทั้งหลายโดยมากไม่ทำกัน แม้แต่รักษาศีลห้านี่จะถึง 10% หรือเปล่าในประเทศไทย นะแต่พื้นฐานเนี่ย สมาธิภาวนาเนี่ย จะถึง 5% หรือเปล่า เพราะว่าบางที ญาติโยมก็มีภาระหน้าที่การงานต่างๆ กิเลสก็เอาเวลาไปหมด ภาระ ทางครอบครัวกิเลสก็เอาเวลาไปหมด เพราะเราเห็นประโยชน์ในการทำหน้าที่การงาน เพื่อความดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขในชีวิตของเรา เห็นประโยชน์เห็นความสุขในการใช้ชีวิตครอบครัวติดหลงอยู่พอใจอยู่ ก็เลยไม่มีเวลา ให้เหมือนนักบวช ที่แสวงหาความพ้นทุกข์ท่านก็มาบรรพชาสมบท การบรรพชาสมบทนี้ ก็ไม่ใช่เพื่อ ลาภสักการะหรือสิ่งสรรเสริญยอหรือไม่ใช่เพื่อที่จะเป็นเจ้าลัทธิ แต่การบรรพชาอุปสมบทในพรพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทโธท่านชี้จุดเดียว เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน โอกาสในการบำเพ็ญภาวนาของพระภิกษุสามเณรจึงมีมากกว่า เพราะวางภาระหน้าที่การงานต่างๆวางภาระภายในครอบครัวตัดความกังวลทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมตามรอยครูบาอาจารย์ของเราหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หรือถึงหลวงปู่มาเองก็ตามสมัย เป็นพระผู้น้อยอาตมาคาดคะเนหรอกไม่รู้หรอกไม่รู้จักของท่าน ท่านก็คงธุดงค์อยู่ครูบาอาจารย์ศึกษาครูบาอาจารย์ไปตามป่าตามเขาตามสถานที่สงบสงัด เพื่อพัฒนาจิต นี่แหละทางความพ้นทุกข์หลีกเร้นอยู่ในสถานที่สงบสงัดเพราะอะไรอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็ไม่พ้นทุกข์ ก็เลยลองหนีหลีกเร้นอยู่ ตามคำสอนของพระผู้มีพระเจ้า ไกลจากรูปเสียงรสสัมผัส เมื่อไปอยู่สถานที่สงบสงัดอยู่ตามป่าบนเขาตามถ้ำ การบำเพ็ญสมาธิภาวนามันทำจิตให้สงบได้ง่าย ก็ตัดความกังวลหน้าที่การงานตัดความกังวลครอบครัวไปลำพังเพียงผู้เดียว หรือมีเพื่อนสาธมิกไปบ้างลูกบ้างสองลูกบ้างก็แยกกันอยู่ภาวนา นั่นแหละ เมื่อเราไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสการบำเพ็ญสมาธิภาวนาก็ง่าย ก็มีสติเฝ้าดูจิต เห็นความคิดปรุงแต่งเรื่องอดีตก็ตัด พิจารณาละ อดีตผ่านไปแล้วก็ไม่ควรคิดถึง ปรุงแต่งเรื่องอนาคตอนาคตก็ยังไม่มาถึงก็ไม่ควรเป็นห่วงสติก็กลับอยู่ปัจจุบัน อยู่ตามสถานที่สงบสงัดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ไม่มี หรือมีน้อยก็สำรวมจิตได้ง่าย ก็บำเพ็ญกรรมฐานที่ถูกกับจริตของเรา จะกำหนดอานาปานสติกรรมฐาน กำหนดลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดพุทธานุสติกรรมฐาน ก็แล้วแต่จริตนิสัย พุทโธพุทโธ ตามแบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมา ทำยังไงก็ได้ทำให้จิตสงบ เมื่ออยู่ในสถานที่สงบสงัดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่ค่อยมี มันก็กำหนดสติทำสมาธิภาวนาได้ง่าย แต่ธรรมชาติจริงๆมันเป็นเรื่องปกติแล้ว แต่เราไม่เห็น เราเห็นว่ารูปเป็นสิ่งที่สวยงามเสียงเป็นสิ่งที่ไพเราะ กลิ่นรสสัมผัส ก็เช่นเดียวกันเกิดความพอใจ หรือไม่พอใจหรือเฉยความจริงทุกสิ่งอย่างไม่เที่ยงเลย รูปภายนอกก็ไม่เที่ยงไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือวัตถุธาตุทั้งหลาย เสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แม้ร่างกายเราเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกายไม่เที่ยงก็เสื่อมไปเรื่อยๆ ตาก็เป็นสะพานเชื่อมต่อรูปแค่นั้นแหละ กิเลสไม่ได้อยู่ที่ดวงตา หูก็เป็นสะพานเชื่อมต่อเสียง จมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง